ค่ะวันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการปรับมีดโรตารี่แมนนวลให้ดูนะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมีดโรตารี่แมนนวลนะคะเขาจะไม่ด้านล่างเขาจะไม่มีขาปรับเหมือนกับโรตารี่ออโต้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าหากเป็นโรตารี่ออโต้ค่ะ ด้านล่างเขาจะมีขาเพื่อที่จะพามีดอะค่ะปรับโดยอัตโนมัติ แต่ว่าพอเป็นแมนนวลเนี่ยด้านล่างเขาจะไม่มีขาพาไปเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปรับกว้างยาวกว้างยาวของกล่องค่ะ เราต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมนะคะ ในการช่วยปรับ แล้วก็วัดขนาดตามไซส์กล่องที่เราต้องการเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาปรับความสูงปรับความสูงอะค่ะ เราจะปรับจากด้านข้างนะคะ ก็คือใช้ประแจปรับเหมือนกันค่ะ แต่ว่าทั้งสี่ใบมีดจะเคลื่อนความสูงไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ก็จะประหยัดเวลาได้มากขึ้น ไม่ต้องปรับทีละใบมีดนะคะ พอหลังจากปรับความสูงเสร็จแล้วอะค่ะ เราก็จะต้องล็อกน็อตให้อยู่กับที่นะคะ รวมถึงการปรับกว้างยาวกว้างยาวของกล่องด้วยค่ะ เราก็จะต้องล็อกน็อตทุกครั้งนะคะ ก่อนปรับผ่อนน็อตทุกครั้ง แล้วก็พอปรับเสร็จนะคะ ก็ต้องล็อกน็อตทุกครั้งค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ตัวมีดนะคะ เวลาที่เราสตาร์ทเครื่องเดินงานเครื่องนะคะ จะได้ไม่มีการเคลื่อนตัวค่ะ และมีดก็จะไม่ส่ายไปส่ายมา
แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการปรับเสร็จเรียบร้อยนะคะ